มา แดงมาแดงมาแดง ไหนๆบอก ไม่กลับไปสามวันกูอะไรต้องเที่ยวเรื่องสามวันเลย ไม่มีใครแมวง่าย
ไม่ไม่ต้องตกใจนะครับ
กลับกูไรทุนสามวันเที่ยวสามวันเลย นอนไม่ได้
สิบต่อสิบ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 
คู่แรกก็ของดีแล้วครับพี่น้อง จับกันได้ไหม มาล่อนะครับตัวนี้ เดี๋ยวแรกมันเป็นมาล่อนะครับ
จับวัวเลยครับจับวัวเลย ขาวงามเพชรทักษิณนะครับเงือกทองค่ายโคเพชรอานนท์นะครับเป็นฝ่ายชนะ
มาล่อ มาล่อแห่ง ไอ้แก อันนี้กรรมการตัดสินไปแล้วนะครับ
ยังชนะใช่ไหมยืนยืน
เดี๋ยวเดี๋ยวสามเหลือ เดี๋ยวเมียเขาคุยด้วย
โอ้โอ้ โอ้
มันยังไม่เจ็บ